สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปลดล็อก Gmail นะครับ ปลดล็อก Gmail รุ่น Huawei นะครับผม โทรศัพท์ Huawei นะครับ Y6s นะครับ โอเคก่อนเราจะแตกไฟล์ตรงนี้เราต้อง ไปปิด Antivirus ก่อนนะครับ ก่อนจะแตกไฟล์นี้ ให้เราไปที่ Setting ครับผม Windows Security ครับ โอเค กดเข้าไปครับ นี่ครับ Manager ครับ ให้เราปิดทั้งหมดนี้นะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ โอเค ปิดแล้วนะครับ โอเค ให้เราแตกไฟล์ตัวนี้นะครับ โอเค ได้มาแล้วครับ นี่ครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ อันที่สองนะครับ Flash Tool นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ โอเค ด้านล่างครับ Flash Tool ครับ กด Run นะครับ กด Run เลย กดโอเค โอเค อีกครั้งครับ ให้เราไปที่นี่ครับ ชุดนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เลือกไปที่ไฟล์ที่เราแตกไว้นะครับ หน้าที่ตอนนี้ครับ ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ อันที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ อันแรกเลยนะครับ กด Open ครับ มาอันที่สองครับบัดนี้ อันที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ โอเค กด Open ครับ โอเค อันที่สามเหมือนกันครับ อันแรกเหมือนกันครับ กด Open ครับ จากนั้นให้เราไปที่นี้ครับ Format ครับผม ไปที่ Format ครับ ให้เลือกอันที่สองครับ นี่ครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราไปที่ไฟล์ที่เราแตกเมื่อกี้ครับ ไป Copy นี่ครับ อันที่สามนี่นะครับ ตรงนี้ครับ เรา Copy ตัวเลขตัวนี้มานะครับ Copy จากนั้นให้เราไปวางที่นี่ครับ ช่องแรกนี่นะครับ อันแรกเลยครับ Paste ครับ อันที่สองก็ Copy ตรงนี้ครับ นี่ครับ Copy ไปครับ ไปวางไว้นี่ครับ Paste ครับ โอเค จากนั้นกด Start ครับ Start รอเลยนะครับ โอเค เรามาที่โทรศัพท์ของเราครับ ให้เราดับเครื่องไว้นะครับ ปิดเครื่องไว้นะครับ นี่ครับ จิ้มตามผมเลยนะครับโอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้ผ่านนะครับ Get Start ครับ กด Next ไปเลยครับ Skip ครับ Next ครับ Next Checking ครับ Connecting โอเค skip เลยนะครับ skip เลย Accept กดที่หลังครับ Later ครับ Later ครับ Skip Skip เลยครับ โอเคได้ครับ นี่ติด Gmail แล้วครับ โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม